สวัสดีตอนเช้าๆได้จ้าพอกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ตุ๊กตาผาฝันเบื้องบรรยากาศตอนมอร์นิ่งนะคะตอนเนช้าเนาะนเนาะอากาศดีขนาะดตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะตอนเช้าๆออกจะเช้าเพราะว่ามันอากาศหอนเส่ยนเอ้ก็เลยพาอันออกมาตอนเช้ามันเงียบๆีพันกันยังนอนอยู่ด้วย อ,อกสายพันโฮนตับแตกเลยเด้อค่ะอากาศดีดีค่ะตอนเช้าๆอันนี้ก็ล่องโครงล่องตามหงดีนี่ค่ะยังบริเปินแม่น้ำ้านเฮากัะแม่น้ำเน,ะะนาะขนมันขคังไงโครงอันอันนี้ค่ะดู คลองดูมีดีเบิ่งแม่คุสคดสกุลหัวล้อตัวผู้เจ้ากระเป็นเี่อค่ะคลองดูมีดีกระนาวดูมีดีพัานเรือรับสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับเร็วอะไรเด้ค่ะ เรากนันเปิดประตูออกมาทากมากักว่าเป็นทุกทุกไปไวแท้มันเป็นช่วงนล้นะขนกกบูทีดอกอ่ะพูดเลยนำมาล่องเรือตอนเช้าๆคับอันพี่นาดีกับไอ,อ้ตุกตากับแฟนเอ๋ยก็มาขันลุยไปด้วยกันเด้อจ้ะเด้อเมื่ออากาศอันเย็นเย็นลมพัดเบาเหมอกก็ยังมีอยู่ด้อคะ่ะมีหมอกควบคุม เดี่ยวไปฝั่งซ้ายเมื่อกี้ว่าเป็นน้ำมันเป็นเม่นอันอ่าวใหญ่แฟนเอวโปเม่นมันเป็นหมอกด้วยเฮ้ยหมอกหลงเันยังเซาอยู่นะข้างนอกเพราะน้ำมันไหลน้ำลำคลองทั้งไหล คิดันเริ่มส่งเส้นนะคะเจิดจ้าเลยล่ะเราใ่ดึกคือฟ r o m the ้ a s ัตริย์อ๋อแล้วเก๋หอมมันดกหญ้านะค่ะเนาะหอมนอกยาชื่นใจ ส่งเสียงที่นกร้องเพลงอ่ะมาเด้อเจเด้อล่องเรือนำกันคาดใบตุกตาพาฝันเด้อจ้าที่กระนาวดูดีๆประเทศฝรั่งเศสตนไต้เด้อเจเนต้อนเซาเซาอยู่เด้อจ้าตอนนีอ้อ้มีเห็นจะเห็น